Start Up the New Life การเริ่มต้นใหม่ สำหรับชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุค New Normal โปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลก ซึ่งเริ่มต้นจากการรวบรวมความรู้ และศาสตร์ลับในระดับจิตใต้สำนึก ที่ทำให้เราสามารถปลดล็อกตัวเอง และค้นพบวิธีการ ที่จะก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตใหม่ New New World โลกใหม่ แน่นอนโปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลกนี้ ได้เผยแพร่ในระบบ E-book ที่พวกเราทุกคนสามารถดาวน์โหลดอ่านได้ฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รวมทั้งหนังสือเล่มนี้ได้ออกมาเป็นรูปแบบของ Pocket Book ที่พวกเราสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ในระบบ Edition คือสะสมเป็นหนังสือที่สำหรับไว้ทบทวนเพื่อค้นพบวิธีการในการตั้งรหัสลับของจิตใต้สำนึกฟรีๆ โดยเข้าร่วมกิจกรรมในห้องเรียนพิเศษที่เรียกว่าการไลฟ์สดของโปรแกรม ซุปเปอร์จูน ห้องเรียน วี ไอ พี ที่พวกเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเล่นเกม ผู้ที่ชนะเลิศการเล่นเกมจะได้รับหนังสือเล่มนี้ฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และนี่คือ Start Up the New Life โปรแกรมสั่งจิตในวิกฤตโลก ซึ่งผมได้ ได้รับการช่วยเหลือจากครูคีตาในการสรุปบทเรียนในสิ่งที่ผมถ่ายทอดสัญญาณให้กับพวกเราทุกคนตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ถึงเวลาแล้วที่เราจะเข้าสู่การปลดล็อกจิตใต้สำนึก Start Up the New Life โปรแกรมสั่งจิตใต้สำนึก คือโปรแกรมพิเศษที่พวกเราทุกคนสามารถที่จะค้นพบความลับของชีวิตในการไขปริศนาของจักรวาล และค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการฝ่าฟันวิกฤตของโลกในยุคโควิด และนี่คือ Start Up the New Life โปรแกรมสั่งจิตใต้สำนึกในวิกฤตโลก